มาพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง แม่บ้าน แม่บ่าวแดกมาแล้วพี่น้อง ได้หยังมากินเนาะ บอกเอฟซีเพิ่นน่ะเบิ่งนานผักบ่าวแดกพี่น้อง ขี้ลาย ขี้ลาย แต่ว่าของเขาเจ้างามๆ เอ้า บ่เป็นหยัง
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดใส่ล่ะ ปูดทู เอาเท เท เทให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ปูดทู
ตำกุ้งสดใส่ข้าวปุ้น
ตำซั่วกุ้งสด ตำซั่วกุ้งสดพี่น้อง ปาด มา มาพี่น้องกินตำซั่วกุ้งสดกับบ่าวแดก อื้อหือ ตาแซ่บแท้พี่น้อง เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆ ท่านครับ สู่ผู้สู่คนเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทั้งไกล พี่น้องทั้งไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี สู่หม่องสู่บ่อนเนาะพี่น้องเนาะ สู่แก่สู่มุม กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ กับบ่าวแดกพี่น้อง บ่าวแดกมาละพี่น้อง มื้อนี้ได้แนวกินมาฝากพี่ตอนน้องเด้อพี่น้องเด้อ ตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง ตำกุ้งไหมล่ะ ตำกุ้งซั่ว ตำซั่วกุ้ง เออ เนาะ จักสิว่าจังใด ตำซั่วกุ้งพี่น้อง กุ้งได้หลายมื้อนี้ เอเล่เลยครับมื้อนี้ กุ้ง กุ้ง มา มา เอาเลยเนาะพี่น้อง บ่ต้องเติมดอกน้ำยา ตอนบ่าย มื้อนี้มาบ่ายๆ พี่น้อง อยากกินตำกุ้ง ลุย เอาผักได้ก่อนล่ะ เพราะว่าแล้วบอกพี่น้อง กุ้งพี่น้อง กุ้ง มันก็บ่เอาหางออกนี่เนาะ แม่บ้านนี่เนาะ ได้กินง่ายๆ เลยก็บ่ได้อยู่ดีเนาะ ซั่วกุ้ง โอ้ย ขอบคุณพี่น้อง คำแรก ป๊าด นี่คำใหญ่แท้บัดนี้ ปะโถ เอาลองเบิ่ง หลับตาก่อน สะใจพี่น้อง ตำซั่วกุ้งคือคักแต่มื้อนี้พี่น้อง เผ็ดกำลังดี บ่ หวานเจี๊ยบ ลมดีๆ ป่านลมแรงโลดเรื่อง ลมแรงว่ะ โอ้ คัก หวาน เขาท่าขนาดพี่น้อง ตำซั่วข้าวปุ้นแม่งมื้อนี้ ตำซั่วกุ้ง มีแต่ผักกรอบๆ ห่อก่อนพี่น้อง ห่อก่อน คักคักคัก แต่ว่าบ่เผ็ดบ่เผ็ดเลยเริ่มมาแล้ว แซ่บคักพี่น้องตำซั่วกุ้งไหม กินไหมปลา ตำซื้อมาตำกินเองเฮ็ดเองจงเฮ็ดหลายๆกุ้งเบิดกุ้งก็ได้ เกลี้ยงเลยพี่น้องเด้อ เกลี้ยงในที่นี้คือกุ้งเบิด แซ่บ เดี๋ยวข้าวปุ้นหน่อยหนึ่งพี่น้องนี่ แซ่บคัก มันตำกุ้งมื้อนี่แหม อู้ คักๆ เอาหน่อยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่สมอะไรก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อมือยังสู้กินกระถาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ โอ้ คักดีพี่น้อง สุดยอดเลย